Happy birthday คุณชนนะคะ
ใส่ถุงให้หน่อย
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สันวันเกิดนะคะ
เย้
สันวันเกิดจ้า
ขอบคุณนะคะ
แข็งแรงนะคะ
ขอบคุณแม่
ขายร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
พูดไป
ขอให้สวยๆรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ กิจการค้าขายรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณหน่อยก็โมนะว่าเอา ให้โอกาส เอาไป
เอาพวกอาวุโสมาว่าจักเทือเห็นเนาะว่าอันพวก
โอ้บอก
ให้อวยพรหน่อย
เอา
พูดก่อนแล้วไปให้ยายแก อวยพรให้ก่อน
อวยพรให้ยายวันเกิด
ร่ำให้รวย โชคดีหั่งมี
มาจำปาทุกเดือน มาฟัง
แล้วเล่าอยู่
มาจำปาทุกเดือนทุกเดือน
เที่ยวมาบ้านเฮาสุเดือนสุเดือนหักเพลง
แม่ก็ส่ง
ร่ำรวยร่ำรวย
อีแม่จะขายเขาไว้ถ่า
แม่ขายเป็ดเลยนะเป็ดที่แม่
แม่จะขายไข่เป็ดได้เหรอ เว้าแทนกู ไอ้กูเว่ากูบ่ได้เว่าจัก กูเว่าเบิร์ด พากันคืนออกหมดแล้วอะนะ
เอาผูกมาที่นี่แม่นะผูกรถ เอามา
เอาเข้ามาเข้าท้องเข้ากับไข่ไข่เป็ด
ใครไม่มี
ไข่เป็ดก็ต้มมา โอ้ยมันบ่ให้ต้มไข่เป็ดว้ายมันขาลำ
ใช่เป็ดเขาปั้นใหญ่ๆ
ไม่ได้ลำใช่ไหมขาลำใช่ไหม
ขาลำอย่างเดียวใช่ไหม
อันนี้จะไข่เป็ดเด้ออันนี้เด้ออันนี้เด้ออันนี้นะข้าวเด้อนี่เด้อนี่ไข่
ข้าวต้มโคมเลยจ้ะ
ต้องกำข้างใน
เอาใส่ติดกัน
อันนี้ข้าวต้มโค มายะ
แม่เอาไปผูกก่อนกูเขาจะไม่ได้เบาเบื่อ
เดี๋ยวกดนี้ก่อนอย่าพ่อจับกดเข้าจังจม โอ้ยเนาะ
ลูกขวดไปทางไหน
ถ้ากวดออกนั่นอย่าเพิ่งโจม ให้ออกไปก่อน
ฟังแน่
ตำเลยนะ
มีแหงร่ำรวยทำมาค้าขายก็เฮอได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนา วันเกิดบอก
ย้อนหลัง
ก่อน
ก่อน
ล่วงหน้า
ล่วงหน้า
เกิดวันที่16
บ่ได้มากกับเฮาก็เฮ็ดให้ก่อน
มันจะออกตัวนี้ใช่ไหม
จะออก43
มันจะออกตัวนี้ใช่ไหม
1643
มันเกิดแท้ๆเพิ่นผันมีมาหา ก็เลยพูดว่าเพิ่นก้อน
เอาออกก่อนก็ได้
มาค้าขายใจหลังโอ้ย
คือจริงใดแก
ยายเป็นคนหมอเป็นทำเป็นผู้มาดิ
อ้าวอันนี้พองัดดาบกูก็ว่าบ่ออกแล้ว ถูก
โอ้ไม่มีน้ำแข็งเนาะถ้ามีน้ำแข็งเปิดเบียร์อีก
เอาก็ไปซื้อที่ละ
พอละ
โอ้ส้มสิใครจะไปซื้อ
เจ้าน่ะล่ะกูลืมว่าคำเว้าเลยมึงงัดดาบ เอารวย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 เอาคำนี้คำเดียว สุดสุดรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ไหนเธอมาเนาะ คำไม่แดง
มาต่อไปมันก็มายามสุดท้ายอีอีลีอีนี่
หน่อย
อีนี่หน่อย
เอาก็ไปจะไป
คนนี้ดีเลยนะ
คือมาได้คนมีไฟเนี่ย
สั่งคนนี้ดี
อยู่ดีมีแฮ
ยายให้เงิน
พระเอกกับนางเอกมาแล้ว
การก้าวหน้าปรารถนาสิ่งใดให้สมปรารถนา
พระเอกนางเอกมาทีหลังค่ะ
อยู่ดีมีแฮงเดินทางกลับปลอดภัยเด้อมือ
มันมาโซมายามท้ายนั่นแล้ว
แต่ยายถ้ากูกินอิ่ม
ท้ายแล้วเมื่อคืนคนห้ามบ่หัน
โอ้ยเอามือคน
มา
ไหม
พี่เพิ่นว่า
คนไปจะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยเป็นลูกอะ
มือเอาตัวนั้นไปจอดอยู่คนที่เติมมือไม่หอดมือเมื่อคืนเลยนะมันแข็ง
ไปอยู่ตะล่างมาในหัวปากกระตาบาทนี่
สมน้ำหน้าท่อเดียว
ทำไมไม่ซื้อน้ำแข็ง
รวยร่ำรวย
ทำไมไม่บอก
นอนรับเฉย
หอด
มาหอกอ่ะสาหูก็เดี๋ยว
เมียหาคนนี้โอ้ย
ผูกแขนวันเกิดคุณสายชลนะคะล่วงหน้านะคะ แม่แม่นางรำนะคะ
เขาเรียกตามลำดับตามอายุไปเจ้าเนี่ยเรียกลำดับตามอายุเรียงลำดับ
ไม่ได้ยากเธอเด้อทางนี้
ป้าจ้อยก็สับเกลือค่อยพูดน้ำก้นหมู
เอาเข้าก้อนหมูแล้วอันนี้ว่าฮอดบ่จบเขางัดดาบกู
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไว้แห้งเลยให้ว่าเป็น
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูกสาว
ติดการลุง
เอาก็จบแล้ว
ข้างหลังก็ยืนแขนไปก็จบแล้ว
พ่อเรายื้อไปเอาก็จบแล้ว
แล้วนั่นแล้วนั่นแล้วไม่ฟัง
จกเงินออกมา
เอ้า ของหนูหายไปไหนได้ผูกแขนหนูหาย
เฮียอีกแล้วอีน้อยๆอันนี้
ยายไอ้พูดว่าไฟไอ้เอาหัวเจอผู้ไว้แล้ว
กูปวดเหนียวแห้งกว่าเก่าเว้ย
เจอพวกนั้นไม่ต้องเอาไพ่พวก
กูเลี่ยนน้ำมันเมื่อกี้นี่นะกูเลี่ยนมันหมู
ค้าขึ้น เงินเยอะๆแล้วก็มาเที่ยวกัน เลี้ยงพวกแม่แม่
เอามาเลี้ยงพ่อแม่แม่มาซะ
ว้ายมันไม่ได้มาเลี้ยงแม่
เลี้ยงพ่อแม่แม่
วนไปได้วนไปได้ เห็นแก่ตัวนะวะ
แขนมันก็
ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงลูกนะ เลี้ยงแม่แม่ใช่ไหม
ผลพลอยได้เนี่ยเดี๋ยวข้ามป่วยเพราะว่า
เอามาเนี่ยไม่ได้คืดว่า
เอามาแม่กูสู้ เด็กมา
ไอ้วันเกิดเราได้เนี่ยนะว่ามือเราขึ้นรถเด้อ
ยายมือเมาไม่ได้
เว้ย
อัน
ไปหาเงินหาคำทำ
กับเฮอหลับเฮอรวย
ขอให้ได้อีกผู้หนึ่ง เนี่ยได้
เศร้าเศร้าแข็งยาวอ่ะนี่น่ะ
เดี๋ยวมานำกับไป
ขอให้เจอไปซองกับมาซองเด้อ
พ่อกับแม่ก็ฮักคือเก่า
มาคุณพ่อลงมาเลย
มันซัดแต่เกิดมันว่ามันผูกน้ำหลังหมู
ไปจะ
ไหนสุดเรือนั่น
ให้เข้ามาเข้ามาผู้ดี
อยากแก่เด้อยากแก่
เข้ามาแม่เข้ามาก่อนแม่ไทยมีรันคิวนะ
เดี๋ยวผูกก่อนหมู
ก่อนหมู ได้ดึงไว้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะค้าขายร่ำรวยกิจการรุ่งเรือง
นั่น
รวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน
จักยกดาบยกช่วง
อันนี้โจ๊กห้อนยังมีห้อน
ก่อนเลยมีเฮาอีกนั่นเอาเลยเอา
เอาเกิดก่อนมาซะละ
ว่ามอบเกิดก่อนเอ้ยเอา
พ่อกับว่าสุดท้ายแล้วนะ
เอ้ยน้อยก็มู่
กูอังน้ำถูเนี่ย
อ๋อคือมือล้างถ้วยเด้เนาะ
เพื่อโต๊ดบะ
แดงโต๊ดบอก
พวกคนอยู่บ่นี่ตอนไปน้ำกัน
แข็งแรงนะคะ
ดี
ขายประทาน
ดี
เอาเราไปใส่
มันยากดีเขาเรียกมันเห็นกับเขาเขากิน
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเที่ยววันนี้
เอาเราไปเห็นงาน
ให้มาเที่ยวบ้านสวนบ้าน
เที่ยวบ้านสวนจ้า
สกลมันไกล
มันมาก็ได้
กลับเดือนละครั้งก็ไม่เป็นไร
กลับได้
โอ้
ถ่ายรอหน่อยค่ะ
โอ้เราแจก
คนน้อยก็โม
เราแจกคุณละใบละใบคุณได้ได้ เออคุณละล้านคุณละล้านเลย
โอ้เอาไปร้อยให้ขึ้นมาล้านว่าสั้น ล้านเลยก็ล้านล้านนะผาก
ค่ะตั้งกล้อง
เอาหัวล้านเก่าเด้อล้านเก่าห้ามเอาพอแล้วล้านเก่า
ล้านแล้ว
เอาล้านไม่
เอาน้อยๆเอาน้อยๆจอยๆนะแม่
บ่เอาล้านเก่านะ
พวกคันว้าวน้อยๆจะจ่อยเขาได้เสียอยู่น้อยนึง
ไม่เอาหลานได้แบบนี้
ไม่เอาล้านนะเอาน้อยๆจอย
เอาเชือกไปทางหลังเลย เอาเชี่ยแบบนี้ค่ะ
เพราะว่ามันหลาน
แดงแดงเป็นยอมบ่ทั้งหลังให้เป็นเดินเดิน
เพราะว่าเห็นเราเบิดเรา
ขอให้คุณชนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนา
เอาอีนี่มันว่าเป็นเนาะ
เนี่ยเราเบิดแค่นี้ละ
จะใครมันไปโรงพยาบาลมา
รุ่งเรืองนะคะเรื่อยๆเฮงๆปังๆนะคะสาธุ
อย่างนี้จะใครมันไปโรงพยาบาลมาเนี่ย
มาบัดนี้เบิด
มันไปเลื่อนมาด้วย
ก็มูมัน
ผู้น้อยก็มูอันนี้นะเป้าเพียงยังผู้น่ะ
ไม่ได้
มันพูดที่ใจ
พูดด้วยใจรับรู้ด้วยใจ
รู้ด้วยใจแล้ว
ขางนั่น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 กูก็ได้ยินสักคำ
มันก็เป็น
กูได้ยินได้เหรอคะ
ก็ไป
เรากินนี่นี่ก็ยังอยู่นี่
ไปไป
เอาเลยแม่สู่แล้ว
ไปกระเป๋าเพิ่น
เอาบัตรคุณแม่บัตรไม่ได้
ไม่ได้ผ้าฝ้ายแล้วคุณแม่
แม่หมด
เอาตัวเขาเอาเพื่อเพิ่นเลยสัน
มาให้แม่สุก่อนให้ค่ารถด้วย
คนละ50 บาทนะ
โอ้ย ก็นึกว่าเบอร์เท่า นึกว่าเบอร์พัน
ไม่ใช่คิดว่าเป็นแบงค์พัน
ส่งค่ารถแม่สุ
กาแฟไม่พอ แก้วหนึ่งมัน70 บาท
เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
กาแฟรีพอ
เดี๋ยวไปหาตืบอีหลายเติบอีราคารถนี่
เอาแบงค์สีแบงค์สีเทา
โอ้สงสัยจะไม่ได้ผูกแล้วฝ้ายผูกแขนหมดพอดี
แกะออกให้
ฝ้ายผูกแขนหมด
น่าจะผูกเมื่อวานเนาะเมื่อวานถูกหวยตั้ง3 วันเนาะ
สงสัยจะได้เก็บตังค์
ได้อยู่เน็บใส่ไปโลด
เดี๋ยวใส่สั่งค่ะ
เอาอันนั้นมาบัดนี้
เดี๋ยวอยู่ใส่
ต้องลองต้องลอง
มันเบิดก่อน
ผู้ของคู่ผู้ก็จะบอกไม่เหมือน
ซื้อน้ำแข็ง
ไม่ได้ฝ้ายกับหัวใจผูกก็ได้ เอาอีบอก
จงไว้จะเครื่องท้องอยู่บอก
เยลลี่ มาแล้วหรือยังคะ
มาหรือยัง
เมนูอะไร
เอาถึง
จ้า เออนึกว่าจะมากิน
ได้ดับ
หิวค่ะ
ได้พอดีเลยวะ
หลับได้เสมอใช่ไหมท้องว่างตลอด
มันจะย่อยทัน
ถ้าไม่ได้ซื้อโอเคเลย
อิ่มแล้วหรือยัง
ยัง
ยังไม่อิ่ม
อวยพรให้ลูกสาวบอกให้อวยพรให้ลูกสาว
ซึมเศร้า
แม่นางรำเจ้าขาอิ่มกันแล้วหรือยัง
ซึมเศร้า
ตอบพร้อมกันมาก
มาแต่
ดู
ยายไอ้ใส่เนี่ยเสื้อ
อวยพรให้ลูกสาวหน่อย
น้ำแข็ง เอา
กำลังจะตัดเค้ก
สิว่าเขาค่อยเป่าเค้กเสียก่อนเป่าแล้ว
เป่าก่อนเป่าแล้ว
เป่าแล้ว
เป่าเมื่อกี้
เพิษเบาหวาน
ป่าแล้วเป่าแล้ว อ่ะร้องทีหลังร้องทีหลัง มาไม่ทัน
จะไปซื้อน้ำแข็งมันยังว่าอะไร
เอาไปน้ำแข็งแม่เอาน้ำ
ยังไม่ตัดรอแม่มา
เปิดกล้องได้ไหมคะ
เปิดพิธี
เปิดกล้องได้ไหมคะ
กล้องแม่มาไม่
โย Happy birthday
เดท
เอาขึ้นสกอตเอาขึ้นให้ละกัน Happy birthday Happy birthday
เอาไม่เห็นยังไม่เปิดกล้อง
เอาหอนเปิดพัดลมเสีย อยู่
ขอบคุณค่ะ โอ้ยถ้าเปิดเราข้ามมือก็ไม่ได้วะ
น้ำแข็งมาด้วยว่าเอาป้ายผูกแขนมาด้วยนี่
เอาเพียงเอาเพียงนะ
มาก็อยู่ห้องเขาลูกพี่
ค่ะ
เอากับเห็นเพื่อน
ง่วงเงี้ยค่ะน้องสาวมันไปเสื้อแล้วหวาน
จะเห็นพี่
งานได้มันเย็นหวานนี่
กับพายุมาก็สามคน
กำลังโยพี่โตขึ้นเดินเทิงเพื่อสิลอยมาสรุปแล้วเราย่างขึ้นก่อน
ไม่ได้ลอยแล้วบอกแล้วเรามา
อายุเธอสุเฮาเข้ามาสิบอก
เอา
เธอ
ผู้ใหญ่เชิญไปด้วย
ไม่ขึ้นก่อน
ผู้ใหญ่เชิญไปกับแม่
เราขึ้นน้ำหลังเนาะ
ฝนตกได้ช่วงหน้าครับบอเราฝนตกแห้ง
เดี๋ยวบอกเลยพี่เมนบอก
เรากินที่ไหนคะ
กินที่บ้านสวน
บ้านสวนนะคะ
จ้า
จ้าจ้าเดี๋ยวจะ
ค่ะมากินหมูกระทะด้วยกัน
แซ่บๆค่ะแซ่บ
เสือมันนุ่งนอนแล้วก็จะไม่แม่ก็จะเสือมันนุ่งนอนตัวบ้านนี้
ๆกินอิ่มแล้วเราก็จะมีตบท้ายด้วย
เขาสิเอาเขาไปวาน
แม่ไม่โทรมาบอก
เค้กนะคะ เค้กสวยๆนะคะ
ทำข้าวเจ้าไว้เยอะ
Happy Birthday คุณชนนะคะ
ใส่ถุงให้หน่อยให้คุณยายคนเย็นผมจะไม่ได้ทำกับข้าว
ๆได้ละถุงนะ
ให้คนเปลี่ยนอาหารด้วยกินแต่ปลามาหลายวันแล้ว
ให้กินเนื้อหน่อย
โอ้กินเนื้อ
ใจค่ะ
เราขอรวยน้ำใจเนาะ
ค่ะ
บ่ได้อยากได้
ก็รู้สึกได้ค่ะ รู้สึกกับแม่ๆได้ว่าถึงเราจะไม่มีอะไรเงี้ยเนาะพวกแม่ๆก็ต้อนรับเสมอ
ทำไม
รัก
<laughs>
รักเรา
เนาะก็ขอฝากลูกสาวคนนี้ด้วยนะคะ ก็อย่าแบบ เทียบแบบ ไม่อยากให้เทียบกับคนอื่นเนาะ
ไม่จะบาทสบ
แม่แม่รักเราเหมือนที่เรารักพ่อแม่แม่แบบ
อยู่แล้วไม่เป็นไร
จะมีหรือไม่มีก็ขอให้ ยินดีต้อนรับหนูนะ
เราก็ให้กันด้วยใจค่ะ
ใช่เนาะ
บ้าน
ใช่
ไม่ว่างก็ว่าง
ถูก
ไม่ว่างก็ว่าง ไม่ว่างก็ว่าง
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะจ้างรำทุกวันนะล่ะ
ขอให้ถูกเร็วๆนะคะ
งวดนี้ละงวดนี้เราจะเอา3ตัวก่อน
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ได้มาได้กี่ตัว
ตัวมันเลี่ยงกันอยู่บางอย่างนี่
โอเค
เซอร์ไพรส์วันเกิดคุณชนนะคะ
ประเทศรู้หรือเปล่าประเทศรู้หรือเปล่า
ทางเราชาวจำปาดงและสมาชิกก็ไม่มีอะไรให้ มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้เนาะ ขอให้มีความสุข
ที่การงาน
อุ้ยฮอน